พี่มีอะไรก็บอกหมอปลาเขาจะได้จบให้เรียบร้อย
มายืนตรงนี้นะครับแข็งเข้ามาเลยครับ
พี่ไปนั่ง
ถ่ายยาก
เอาปลานั่ง
อีสานกันบ่ครับผม
นั่งฝั่งนี้ก็ได้
ใช่แบบนั้นเลยครับ
ให้หมอปลาวนมาทาง วนไปข้างหลัง
หมอปลามานั่งนี้ไหมนั่งแบบนี้ไหม
พัดลมออกหลัง
หมอปลานั่งแบบนี้
พัดลมออก เอาเนี่ยตั้งนี่ไง
<laughs>
พี่อันนี้คือแม่
ใช่ค่ะ
พี่เป็นคนดูแลแม่ใช่ไหม
น้องสาวค่ะแต่หนูส่วนใหญ่จะมาช่วย บางเวลาตอนหนูต้องทำงาน
แล้วพี่อยู่ไหน
อยู่บ้านตรงนู้นทางที่เข้ามาประมาณ1 กิโลแต่บางวันก็มาช่วยนอนกลางคืนมั่ง
แล้วทำไมพี่ถึงคิดว่าแม่โดนผีเล่นงาน
ก็แกมันคนแก่แล้วผิดปกติคนแก่ที่จะดูนะ
ผิดปกติยังไง
อย่างบางวันวันพระแกก็นอนทั้งวันบางวันแกก็ร้องทั้งวันอย่างเงี้ย บางวันกินข้าวแล้วก็บอกไม่ได้กินแล้วก็มันก็กินเยอะกว่าคนแก่ปกติทั่วไป
อ๋อแต่แกผอมมากมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่า
ก็เลยคิดว่ามีวิญญาณมาแฝงอยู่ ก็เลยอยากจะให้หมอปลาช่วยปลดปล่อยวิญญาณให้เพื่อจะให้ร่างสังขารแม่เนี่ยสบาย
ได้ไหมได้หลัง
อยู่เหมือนคนปกติทั่วไปอะเนาะ
แล้วพี่คิดไหมว่าวิญญาณที่อยู่กับแม่เป็นวิญญาณใคร
ไม่รู้
เอ้าแต่ก่อนหน้านี้พี่บอกว่ามีผีอะไร
ก็มีเหมือน
ยกเลยพี่
แต่ก่อนนะเนาะคนโบราณนะเนาะเขามักจะเลี้ยงช้างแล้วก็จะมีคาถากำกับช้างทีนี้แม่เป็นลูกคนเล็ก มีพี่น้องสองคน
ใครเป็นคนเลี้ยงช้าง
พ่อของแม่เนี่ยตานะคะ
อ๋อตาเป็นคนเลี้ยงช้าง
ใช่
ซึ่งแม่ของพี่เนี่ยเป็นลูกคนเล็ก
ใช่
และต้องมีการสืบทอดเหรอ
ใช่หนูคิดอย่างนั้น
เขาเรียกว่าผีอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เลยเขาก็บอกว่าควานช้างกับควานช้างมันเป็นยังไง
ผีช้าง
บอกว่าผีตลับทั่วไปแต่ว่าบอกว่าควานช้างเลี้ยงก็เลยเรียกว่าผีควานช้าง
และทุกวันนี้อยู่ไหนไอ้ผีควานช้างเนี่ย
น้องจะถาม
ก็ไม่มีตัวตนไงก็คือเหมือน
เล่ากันมา
เล่ากันมาแล้วติดต่อกันมาแต่ในกรณีแม่น่ะ
แล้วแกก็จะนั่งแบบนี้เหรอ
ก่อนหน้านี้จะนั่งก้มนะ ยันหัวเข่าหัวยันชนเข่า
คือแกเพิ่งจะมีอาการนั่งหัว ยันชนเข่าเนี่ยประมาณกี่ปีแล้วล่ะครับผม
ปีกว่าๆ
ปีกว่า
แต่ที่นี่นั่งไม่ได้แล้วเนี่ยต้องเอาหมอนแอบไว้ทิ้งไว้
อะไรที่มันทำให้พี่เชื่อว่าเป็นผีควานช้างคือคุณยายเนี่ยคุณแม่เนี่ยเขามีอาการแสดงว่า เหมือน ผีควานช้างหรือว่ายังไงครับ
ค่ะไปดูร่างทรงที่ต่างๆเนาะเขาบอกว่าแม่โดนผีควานช้างประกำช้างมันจะสืบต่อเนื่องแบบ มันเราก็ไม่เข้าใจนะว่าควานช้างมันเป็นอะไร
แล้วเขาร้องเหมือนช้างไหม
ไม่ค่ะก็ร้องเหมือนคนแก่โดนบีบโดนอะไรต่างๆเนี่ย
คือร่างทรงอ่ะเขาบอกไหมหน้าตาผีควานช้างเป็นไงครับ
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิง อ้วนยังไม่ยอมปล่อยแม่ไปก็เป็นบอก
แล้วก็ถือควานไหมครับ ถือควานช้างถือควานนะ
ค่ะประมาณนั้นเขาก็เห็นมีขอช้างผู้หญิงคนนี้ถืออยู่แต่ในกรณีเราก็ไม่มีตัวตนเราก็พิสูจน์ไม่ได้
แล้วเรา แต่เราเชื่อเขาว่าไง
เราก็เชื่อนะมันโดน
อาการอะไรที่พี่รู้สึกว่าใช่แล้วผีเข้ามาสิงแม่เลย
ในกรณีที่บางวันแกก็ร้องเหมือนกลัวอะไรต่างๆเนี่ย
แล้วไงอีกวันพระ
มีคลิปร้องไหมมีคลิปร้องไหมที่แกร้อง
มีแต่หนูลบทิ้งไปหมดแล้วที่ เมื่อปีทั้งปีกายนี่แกหนูอยู่กับแกแกก็จะร้องทั้งวัน
วันพระอะครับ
วันพระบางวันก็จะนอนดี
ร้องยังไงร้องยังไง
ก็ร้องโอดโอยเหมือนคนเจ็บ
ไม่ใช่ร้องเปรี้ยงเปรี้ยงเหมือนช้างไม่ใช่นะ
ไม่หมอปลาก็พูดไป
ไม่ใช่ก็ร้องเป็นช้างอ่ะ คือก็คือร้องเหมือนคนทั่วไป
ก็อยากรู้ว่ามันมีจริงไหมเราอยากให้หมอปลาสัมผัสถ้าหมอปลาสัมผัสได้ก็ช่วยปลดปล่อยวิญญาณต่อ
ไม่แล้วแม่เขามีอาการพาไปหาหมอไหมครับ
หมอก็บอกไม่มีโรคอะไร
ไม่แต่ด้วยอายุของแกขนาดเนี้ยการเจ็บ
ก่อนหน้านี้ก็ไป
การปวดเนื้อปวดตัวการปวดเนื้อปวดตัวอะไรแบบเนี้ยหมอบอกไหมครับ
ก็ไม่มีอะไร
แม่พูดได้ไหม
บางวันแกก็พูดนี่แกก็พูดได้แต่แกบางวันก็
อ่ะพี่ลองเรียกแม่
ฟังไม่รู้เรื่อง
อ่ะพี่ลองเรียกแม่นะ
บางทีแกก็ไม่ขายเราเนี่ย
อ่ะพี่ลองเรียก
เบียงหน่อยเบียงหน่อยไม่เห็น
อ่ะพี่ลองเรียกแม่
ยาย ยาย ยายพร ยายพร ทำไม หิวข้าวไหม ฮะ หิวไหม